พระผงพิมพ์ฐานคู่ วัดอัมพวา ธนบุรี ออกปี 2506 เนื้อผงนะ ดูด้านหลัง เห็นมวลสารชัดๆ องค์นี้คือ พระสมเด็จหลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ลพบุรี อายุครบ 95 ปี สร้างพ.ศ. 2516 มียันด้านหลัง เขียนมะอะอุอุ และโอนาโลม และปั๊มตราหมึก พระสมเด็จพิมพ์ฐาน 3 ชั้น หลวงปู่หิน วัดระฆังโฆสิตาราม ปี 2495 ด้านหลังก็มองเห็นมวลสาร ใช้เนื้อวัดระฆังล้วน ของสมเด็จโต พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ทรงเจดีย์ข้างฉัตร เลี่ยมเก่า หลวงปู่นาควัดระฆัง องค์นี้สวยมากสมบูรณ์ ดูด้านหลังอีกครั้ง ก็เห็นเนื้อพระบางขุนพรหมเยอะ ผงพุทธคุณเยอะ เนื้อจัดแห้ง อันนี้พระสมเด็จวัดสามปลื้มพิมพ์ใหญ่ด้านหลังจัดยัน คมกริบเลย นั่งฐานพิมพ์นั่งสมาธิ เนื้อว่าน เห็นความแห้งแกร่งที่ใต้ฐาน ดูด้านหลังก็เห็นยันดอกพวงกับยันพุที่หัวกลับ แล้วก็จะมีมะอะอุ ดับเบิล สองครั้งนะ แต่ละข้างของยันดอก เนื้อจัดแห้งเหมือนกัน